สวัสดีครับ
อีก 300 เมตร ให้เลี้ยวซ้ายจากนั้น
วันนี้ Admin จะมาทำการรีวิวสินค้าอีกหนึ่งตัวนะครับนะฮะเป็น
ให้เลี้ยวขวา
รีวิวประจำปี 2020 นะครับ เป็นคลิปที่ EP 2 EP
ให้เลี้ยวซ้ายข้างหน้า
20 นะครับผม นะฮะกับจอ Android นะครับจากค่าย Sirocco นะครับผมเป็นค่ายลูกของทาง Alpha Acoustic นะครับผม
อีก 100 เมตร ให้เลี้ยวขวา จากนั้น
นะฮะเดี๋ยวมาชมรีวิวสินค้าตัวนี้กันเลยแล้วกันนะครับว่าจะสเปคเป็นอย่างไรแล้วก็ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ
ให้เลี้ยวซ้ายข้างหน้า ให้เลี้ยวซ้ายข้างหน้า อีก 100 เมตร ให้เลี้ยวขวา จากนั้นให้เลี้ยวขวาข้างหน้า ให้เลี้ยวขวาข้างหน้า ให้เลี้ยวขวาหักศอกข้างหน้า
ครับผมนะฮะรีวิวนี้นะครับผมนะฮะ Admin ก็จะมาทำรีวิวสินค้าตัวใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับนะฮะเป็นรุ่นประหยัดนะครับแต่ว่าจะเป็นตัวที่เพิ่งออกมาใหม่เลยนะครับผมนะฮะเพิ่งออกมาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับเป็นสินค้าจากค่าย Sirocco นะครับผมก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวมาชมสเปคกันก่อนนะครับนะฮะตัวเครื่องนะครับผมตัวเครื่องนะครับจะเป็นจอ capacitive นะครับผมจะเป็นจอ capacitive 7 นิ้วนะครับผมอันนี้คือด้านหน้านะครับและนี่จะเป็นในส่วนของด้านหลังนะครับผมนะฮะในส่วนของด้านหลังนะครับแบรนด์นี้นะครับจะเป็นสินค้าในเครือเดียวกันกับของ Alpha Acoustic หรือถ้าพูดง่ายๆก็เป็นแบรนด์ลูกของ Alpha Acoustic นั่นเอง นะครับนะฮะ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์กันบ้างนะครับว่าในกล่องนั้นมีอะไรบ้างนะครับผมนะฮะอันดับแรกก่อนนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของชุดUSB นะครับเป็น USB ชนิดสาย2สายนะครับจะเสียบที่ตัวหลังเครื่องแล้วก็จะไปไว้ที่ลิ้นชักเก็บของ นะครับนะฮะตัวต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของแจ็ค RCA ต่างๆนะครับจะมีอะไรบ้างนะครับก็จะมี video in video out นะครับช่องต่อสัญญาณ Pre out 1 คู่นะครับ FR F เป็น R เป็น FR FL นะครับเป็นตัว out นะครับผมเป็นช่องต่อ Pre out มี video in video out ต่อจอเพดานได้ปกตินะครับ นะฮะต่อมานะครับเป็นในส่วนของ ชุด สายของกล้องมองหลังนะครับผมโดยที่ด้านข้างนะครับด้านข้างที่จะเป็นด้านข้าง2เส้นยาวๆนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของเสารับ Wi-Fi นะครับกับเสารับสัญญาณบลูทูธนะครับผมจะเป็นชนิดสายนะครับตัวนี้จะเป็นชนิดสาย นะครับผมรับได้แน่นอนนะครับอยู่ในรถสบายๆนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของเสารับสัญญาณ GPS ออฟไลน์นะครับผมเสารับสัญญาณ GPS ออฟไลน์ นะครับ ต่อมานะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ ชุดขาจับนะครับเอาไว้ modify ติดตั้งนะครับผมเอาไว้เป็น สำหรับ modify ติดตั้งหน้างานแล้วก็จะมีชุดน็อตแถมมาให้ นะครับผมจะเป็นชุดน็อตที่เหมาะสมกับตัวเครื่องนะครับผมนะฮะ จะเป็นชุดน็อตนะครับที่แถมมาให้นะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของชุดสายไฟ นะครับซึ่งชุดสายไฟก็จะมีบอกหมดนะครับว่าสายสีอะไรคืออะไรนะครับผมนะฮะจะมีบอกหมด อันนี้ก็คืออุปกรณ์มาตรฐานในชุดเครื่องเสียงทั้งหมดนะครับผมนะฮะไม่เรียกว่าแถมแต่เรียกว่าเป็นอุปกรณ์ ในชุดเซตของเขาแล้วกัน นอกเหนือจากนี้ก็จะมีในส่วนของคู่มือที่ทางผมจะทำจัดพิเศษให้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวทีนี้มาดูสเปคสินค้ากันก่อนนะครับผมนะฮะตัวจอนะครับเป็นจอ capacitive นะครับผมเป็นจอ capacitive มาตรฐานของ Android นะครับผมนะฮะไหลลื่นนะครับผมนะฮะ โอเคเดี๋ยวมาชมสเปคกันก่อนนะครับเหมือนเดิมนะครับแอดมินจะไม่ทำการนะครับเชื่อสเปคที่มันระบุอยู่ในหน้า UI แบบนี้นะครับผม นะฮะลูกค้าเห็นไหมครับมันเขียนว่า Android เวอร์ชัน9.1 นะครับผมแต่ แอดมินทราบอยู่แล้วครับว่าสเปคจริงมันไม่ใช่นะครับผมนะฮะแต่ว่ามาชมสเปคกันนะครับ ตัวนี้นะครับแอดมินก็ทำการโหลดแอป CPU-Z เหมือนเดิมนะครับผมเป็นตัวแอปที่จะอ่านสเปคจริงของตัวเครื่องนะครับเอามาแล้วนะครับผม นะครับก็จะเป็น Cortex A7 1.2 GHz เช่นเดิมนะครับผม4 core นะครับผมนะฮะ การ์ดจอนะครับเป็น Mali 400 นะครับผมนะฮะ แรมครับผมแรมนะครับเป็นแรม1นะครับ1024เมกะไบต์นะครับผม ROM เป็น ROM 16นะครับระบบจองมาแล้วเหลือให้ใช้ประมาณ10 กว่าๆนะครับผมและผมก็ทำการโหลดแอปลงแอปอะไรไปหมดแล้วเหลือให้ใช้ประมาณ6จิกกว่าๆเกือบ7จิกเหลือสบายๆครับไม่มีปัญหาระบบ ตัวทีฮะติดโฆษณาสักครู่นะครับ โอเคครับโฆษณาหลุดไปแล้วนะครับผมระบบปฏิบัติการนะครับเป็น Android 7.1.1 นะครับแต่เป็น 7.1.1 เวอร์ชันใหม่นะครับนะฮะที่ พัฒนาแล้วนะครับผมค่อนข้างไหลลื่นและสามารถทำใช้งานแบ่ง 2 จอได้ ด้วยนะครับผมนะฮะจอความละเอียดของจอก็คือ 1024x600 นะครับเป็นมาตรฐานอยู่แล้ว นะครับผมเป็นมาตรฐานอยู่แล้วโอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองชมไฟล์วิดีโอกันบ้างนะครับ โอเคคลิกเลยแอดมินได้ทำการโหลดแอปพลิเคชัน test ไฟล์วิดีโอเอาไว้แล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองดู คมชัดนะครับภาพคมชัดใสกิ้งเลยนะครับผมนะฮะ เห็นไหมครับ อ่ะเดี๋ยวเราดูสักคลิปหนึ่ง อีกสักคลิปหนึ่ง อ่านไฟล์ได้ทุกไฟล์นะครับถ้าแอปไหนถ้าไฟล์ไหนอ่านไม่ได้ก็ทำการโหลดแอปพลิเคชันจาก Play Store ได้โดยตรงเลยนะครับ โอเค ฮะโอเคทีนี้ลองมาในส่วนของเพลงบ้างนะครับผมในส่วนของฟังเพลง
ได้เตรียมใจ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดู EQ
นอนไม่ได้ น้ำตาลยังคมปาก
มีทั้งหมดนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 band นะครับผม
ทำคนรักกันให้เจ็บเกือบตาย ดังเสือที่มันหมดสิ้นลายเจ็บมาจนถึงวัน
10 band อิสระสามารถปรับได้ ตามที่เราต้องการนะครับนะฮะ
นี้
นะฮะแล้วในขณะฟังเพลงเราสามารถพักหน้าจอได้นะครับผมแล้วก็กด
กัน
หน้า home ออกมานะครับ
พาเขามาด้วยเลย
แล้วไปที่โปรแกรมรักษาหน้าจอครับ
มาคุยกันแบบเปิดเผ
แน่แค่นี้เองครับ
ยเรื่องเธอกับคนนั้น
ก็สามารถฟังเพลงได้แล้วโดยที่ไม่มีแสงหน้าจอมา
มีคำถามเดียวที่อยากจะถาม
ทำให้เราแสบตานะครับจิ้มที่หน้าจอมันก็จะกลับมาโอเค
ว่าเขาสมควรแค่ไหนกัน เข้ามาแย่งเธอจากฉัน ที่เก่าเจ้าเดิม
ตัวนี้นะครับจะมีกำลังขับอยู่ประมาณ50วัตต์ Channel คูณ4นะครับผมนะฮะมีกำลังขับอยู่ประมาณ50วัตต์ Channel คูณ4สามารถฟัง FM นะครับผมมีบลูทูธนะครับเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะครับฟังเพลงจากโทรศัพท์ได้นะครับผมนะฮะ มี ในส่วนของ เดี๋ยวนะฮะ control ที่พวงมาลัยนะครับสามารถเชื่อมต่อกับ control ที่พวงมาลัยได้นะครับผมนะฮะแต่ต้องตรวจสอบด้วยนะครับรถบางรุ่นต้องใช้ CAN bus จะ control ที่พวงมาลัยไม่ได้นะครับมี Play Store นะครับมี Play Store สามารถโหลดแอปพลิเคชันต่างๆจาก Play Store ได้ปกตินะครับผมนะฮะโหลดได้ปกตินะครับมี ในคลังแอปมีเป็นแสนๆแอปก็สามารถโหลดได้ปกตินะครับนะฮะ สามารถเคลียร์แอปแบบนี้ได้เหมือนมือถือเลยนะครับผมนะฮะเมนู UI ออกแบบมา ดูใช้งานง่ายนะครับดีไซน์ใช้งานง่าย Admin จะทำการโหลดแอปพลิเคชันพื้นฐานให้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็น JOOX Spotify นะครับฟังวิทยุออนไลน์นะครับในส่วนของ YouTube นะครับทีวีออนไลน์โหลดครบให้หมด นะครับอ่ะเดี๋ยวลองดู YouTube กันบ้างนะครับลองดู YouTube กันบ้างนะครับ โอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูคลิป YouTube สักคลิปหนึ่งนะครับผม
มหกรรมลดครั้งใหญ่รับชีวิตวิถีใหม่ที่เทสโก้โลตัสลดสูงสุด
ขยายหน้าจอนะครับ
50% กว่า 3,000 รายการอ q u a นติกทีวี
ข้ามโฆษณาก่อน
2,990 บาท
โอเคอ่ะ
Listen, Joe. My first love story.
คมชัดนะครับผมดูมุมไหนก็คมชัดนะครับนะฮะ
My angel, my God, sunshine.
โอเคนะครับนะฮะ นอกเหนือจากนี้นะครับทางร้านจะลงในส่วนของโปรแกรม GPS Offline นะครับผมในส่วนของโปรแกรม GPS Offline นะครับทางร้านจะ อัปเดตให้ฟรีตลอดอายุเครื่องด้วยนะครับนะฮะเฉพาะ GPS Offline นะครับเราดูแลให้ท่านฟรีอัปเดตให้ฟรีโดยที่ไม่จำเป็นต้องมานะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองชมตัวอย่างตัวโปรแกรม GPS Offline แล้วกันนะครับ ครับผมนี่ก็เป็นตัวอย่างของโปรแกรม GPS Offline ของทางร้านนะครับนะฮะแผนที่ล่าสุดปี 2020 ด้วยนะครับ
อีก 50 เมตร ให้เลี้ยวขวา
นะฮะกราฟิกค่อนข้างสวยนะครับนำทางได้โดยที่ไม่ต้องที่เขาเรียกว่าต่ออินเทอร์เน็ตนะครับผมรับสัญญาณโดยตรงจากดาวเทียมนะครับผมอยู่ที่ไหนก็ใช้งานได้นะครับผม
เลี้ยวขวาหักศอก
นะฮะกราฟิกค่อนข้างสวยนะครับผมกราฟิกค่อนข้างสวยนะครับผม นะฮะ โอเคแอดมินก็คงจะรีวิวส่วนของ GPS สั้นๆนะครับมีรายงานจราจรด้วยนะครับนะฮะมีแจ้งเตือนกล้องจับความเร็วด้วยนะครับอันนี้เป็นฟังก์ชันพิเศษที่ทางร้านจัดให้นะครับผมนะฮะก็สั้นๆประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของโปรแกรม GPS Offline นะครับ ครับบทสรุปส่งท้ายนะครับ สินค้าตัวนี้นะครับผมนะฮะเป็นสินค้ารุ่นประหยัดนะครับผมเป็นสินค้าแบรนด์ Sirocco นะครับรุ่น No CD นำเข้าและจัดจำหน่ายนะครับโดยบริษัท TP Car Audio นะครับผมนะฮะทาง P.A.NAVIGATOR นำมาจำหน่ายนะครับนะฮะ ในสินค้าตัวนี้สเปคเท่านี้นะครับผมจัดให้ครับ จำหน่ายในราคาเพียง ฟังนะครับ ในราคาเพียง 1,990 บาทนะครับผมราคาเพียง 1,990 บาทนะครับสำหรับท่านที่ทำการ นะครับโอนชำระนะครับทางร้านจัดส่งให้ฟรีนะครับผมจัดส่งให้ฟรีแต่สำหรับท่านที่เก็บเงินปลายทางนะครับราคาสินค้าพร้อมเก็บเงินปลายทางอยู่ที่ 2,050 บาทนะครับผม 2,050 บาทนะครับผมนะฮะจอตัวนี้นะครับผมรองรับทุกฟังก์ชันการใช้งานนะครับผมรองรับทุกฟังก์ชันการใช้งานนะครับสินค้ารับประกัน 1 ปีนะครับผมดูแลโปรแกรม GPS ให้ฟรีตลอดอายุเครื่องนะครับดูแลโปรแกรม GPS ให้ฟรีตลอดอายุเครื่องฟังก์ชันครบนะครับแบบนี้นะครับผมนะฮะสนใจติดต่อนะครับ Admin P.A.NAVIGATOR ติดต่อได้ที่ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0860053945 นะครับ 0860053945 หรือ add ไลน์มาที่นะครับพิมพ์ at sign นะครับ p.a.navigator นะครับผมนะฮะ คลิปนี้นะครับนะฮะ Admin ก็คงจะรีวิวตัวสินค้าเอาไว้สั้นๆเอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับถ้า ขาดตกบกพร่องตรงไหนหรือพูดรีวิวอะไรที่มัน ผิดพลาดไปตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับผมเพราะสไตล์ของ Admin ในการทำรีวิวแต่ละคลิปเราจะไม่ทำสคริปต์นะครับผมเราจะด้นสดเลยนะครับผมรีวิวให้เห็นกันจะๆนะครับไม่ต้องเตรียมไม่ต้องจัดเตรียมอะไรทั้งสิ้นให้ลูกค้าได้เห็นเลยนะครับผมนะฮะสินค้าตัวนี้นะครับคุณภาพนะครับแบ่ง2จอได้นะครับผมเป็น Android เวอร์ชัน 7.1.1 RAM 1 ROM 16 แต่เป็นเฟิร์มแวร์ตัวใหม่ที่เทียบเท่ากับ Android 9 เลยนะครับผมถ้าสนใจสินค้า ทักได้เลยนะครับคลิปนี้ก็ขอจบรีวิวเอาไว้สั้นๆเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับกับรีวิว 2020 EP ที่ 20 กับตัว Sirocco รุ่น No CD จากเพจ P.A.NAVIGATOR นะครับสวัสดีครับ